สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยววันนี้นะครับ วันนี้นะครับไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้งดการเดินทางนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคิดว่าอ่ะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเพาะต้นทองกวาวนะครับ หรือดอกจานนะครับ นี่นะครับผมไปต่างจังหวัดมาผมก็ได้ อ่าเนี่ยครับทองกวาวมาหรือเมล็ดดอกจานมานะครับ เพื่อนๆข้างในของเขานะครับ ถ้าเราหักออกไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาเมล็ดของเขาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเอาไปวางลงกับวัสดุเพาะของผมนะครับ นี่นะครับ วัสดุเพาะของผมผมก็จะใช้พิทมอสเหมือนเดิมนะครับ พิทมอสเขาจะ มีสารอาหารในการบำรุงเมล็ดบำรุงบำรุงต้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมจะวางเรียงลงไปเลยนะครับ วางเรียงลงไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็เอาพิสมอสที่เหลือนะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยเอามากลบข้างหน้าไว้นะครับ หน้าเมล็ดไว้ เพื่อที่ให้เขาชุ่มชื้นนะครับ เขาจะได้งอก เร็วๆนะครับ เพื่อนๆ ผมก็เพาะครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกหรือเปล่า หรือจะเป็นยังไงนะครับ ผมเคยเห็นแต่ต้นใหญ่ๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปผมก็จะไปรดน้ำกันนะครับ เพื่อนๆ หลังจากที่คลุมดินเสร็จแล้ว หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ผมจะรดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพื่อนๆ พอหลังจากนั้นนะครับ หลังรดชุ่มแล้วนะครับ เราก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับ จนรอระยะเวลาที่มันจะงอกนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณ ห้า วันนะครับ เพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่าเมล็ด ทองกวาวหรือเมล็ดดอกจานที่เราเพาะนะครับ มันจะงอกหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ ผมจะค่อยๆเขี่ยนะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นครับ โอ้งอกนะครับ เพื่อนๆ โอ้โห งอกง่ายมากเลยนะครับ จะเห็นยอดเขาเดี๋ยว ผมจะวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะหาเรื่อยๆนะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพื่อนๆ ถือว่างอกดีนะครับ เราจะเขี่ยลงไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมจะเอาออกมาให้หมดก่อนนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มา เพาะลง วัสดุเพาะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นใส่กับ ถุงพลาสติก หรือว่าใส่กับถุงดำนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เอาออกมาให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเกิดดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ผมก็ปลูกครั้งแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดง่ายขนาดนี้นะครับ ไม่เคยเกิดมาก่อนแล้วก็ไม่ ไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ ไม่เคยปลูกมาก่อนเลยนี่นะครับ โอ้โห งอกเกือบทุกอันเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามมาก ต่อไปนะครับเราก็จะไป เพาะลงกับถุงพลาสติกดำกันดีกว่านะครับเพื่อนๆหลังจากที่เอาเมล็ดออกจากวัสดุเพาะแล้วนะครับผมก็นะครับก็จะมาปลูกลงกับแก้วพลาสติกนี้เลยนะครับเพื่อนๆแก้วพลาสติก ชาไข่มุกกาแฟนะครับที่เขากินแล้วก็เขาทิ้งกันนะครับผมก็ไปเก็บมาเพื่อรีไซเคิลในการใช้นะครับเพื่อนๆเสียดายของของมันยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆวัสดุเพาะต่อที่ผมจะปลูกลงนะครับก็จะเป็นดินนะครับต่อมาก็จะเป็นดินผสมสำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆผมก็จะเอามาใส่ในแก้วให้เต็มนะครับแล้วก็เอาเมล็ดวางลงไปเลยนะครับ ก็วางลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพอวางเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาดินนะครับมากลบข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับเมล็ดนะครับเพื่อนๆอ่ะผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆ ใส่แก้วหนึ่งนะครับนี่ ผมก็จะเอาดินนะครับลงใส่แก้ว นะครับให้เต็มเลยนะครับให้เกือบเต็มนะครับเพื่อนๆไม่ถือว่าเต็มเลยให้เกือบเต็มนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนเกือบเต็มนะครับเพื่อนๆพอหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาเมล็ดนะครับมาวางไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเมล็ดของเราคืองอกดีมากนะครับดูสิครับ โอ้โหรากงอกดีมากผมก็จะวางลงไปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะกลบ เอาดินมากลบข้างหน้าอีกนะครับเก็บความชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับทุกๆเมล็ดเลยนะครับเพื่อนๆใส่แก้วนะครับแต่นี่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่สองอย่างนะครับแล้วผมก็จะไปเอานะครับ น้ำนะครับมารดนะครับให้ชุ่มนะครับ นี่นะครับผมก็จะเอาน้ำมารดให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ รดให้น้ำเนี่ยเขาเขา ท่วม หรือชุ่มจนถึงข้างล่างเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับเราจะเห็นว่าสีดำๆนั่นนะครับก็คือมองไปก็จะเป็นน้ำเขายังไหลไม่ถึงนะครับผมจะรดให้ชุ่มเลยนะครับ รดจนเขาชุ่มเลยนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆส่วนเมล็ดที่เหลือก็จะทำเหมือนกันอย่างแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะพอเราทำเสร็จนะครับเราก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วจะผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับหลังจากที่มันงอกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับ ต้นทองกวาวหรือ ต้นจานนะครับเป็นสีแดงนะครับจานสีส้มหรือสีแดงนะครับนี่นะครับที่เราแยกต้นกล้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ดูสิครับก็ส่วนมากก็จะจะงอกนะครับก็จะมีบางต้นที่มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนมากก็จะสมบูรณ์ผมก็จะเพาะต้นกล้าอย่างเงี้ยครับไว้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ